สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมก็ในสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปตัวงานนะผมอ่า MacBook Pro นะผม เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับก็ลูกค้ามาในการที่จอแตกนะครับผมนี่ได้ทำการเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ สภาพก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะผมนี่ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ เจอการนี้อยู่นะครับทำจอแตกนะครับผมตกทำเครื่องหล่นและจอแตกหรือว่า อาการที่เกี่ยวกับ เปิดได้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับผมถ้าเปิดสุดแล้วจอดับอะไรพวกนี้ครับก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางร้านนะฮะยินดีให้บริการนะครับผม ก็ตอนนี้มีอยู่ ห้า สาขาด้วยกันนะครับก็จะมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall The Mall บางกะปิแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับผมหรือเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางร้านยินดีให้บริการเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ